เจริญเติบโตทางด้านประชากรยิ่งใหญ่ที่สุด ท่านคงไม่ทราบนะครับว่าชาวพุทธอย่างประเทศไทยเนี่ยมีการเจริญเติบโตของผู้คู่ผัวเมียเนี่ยประมาณคู่หนึ่งก็ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด เท่านั้นเอง แต่ของเขานั้น แปดจุดหนึ่ง กลับกันโดยสิ้นเชิงนั้นถ้าผมพูดถึงการเจริญของ population แล้วประเทศไทยก็ไม่เกิน ยี่สิบ ปีครับ ประชากรทางด้านหนึ่งจะเกิดขึ้นมาประมาณสาม ยี่สิบล้านคน สามสิบ ล้านคนขึ้นไป อะไรกำลังจะเกิดขึ้นในประเทศทั่วโลกนี้ผมนึกไม่ออกแต่ผมจำได้ว่าสงครามครูเสดนั้นเคยสู้กันระหว่างคริสต์กับอิสลามนานเป็นร้อยๆปี และสงครามยุติลงก็ต่างคนต่างอยู่ ณยุคใหม่นี้สงครามกำลังเกิดขึ้นหรือเปล่า สงครามกำลังเกิดขึ้นจริงหรือและเป็นสงครามการลุกด้วยประชากรใช่หรือไม่และเมื่อเป็นเป็นสงครามรุ่นใหม่เป็นสงครามในการเดินหน้าเข้าสู่การสร้างประชากรของพลโลกให้เปลี่ยนจากศาสนาหนึ่งเป็นอีกศาสนาหนึ่ง และไม่เคยมีศาสนาใดก็ตามแต่ที่เปลี่ยนแปลงไปสู่การเป็นศาสนานี้แล้วจะกลับคืนไปสู่ศาสนานั้นได้ พันหกร้อยล้านคนนั้นทั่วโลกนั้นไม่ใช่ประชากรน้อยๆ และในระยะอันใกล้นี้ก็คงจะแซงคริสต์ซึ่งมีประมาณ สองพัน เศษๆอาจจะกลายเป็น สองพัน ขึ้นไปเป็นต้น พี่น้องชาวพุทธที่เคารพครับที่ผมมาพูดนั้น บางครั้งนั้น ผมก็เข้าใจนักสิทธิมนุษยชน ผมก็เข้าใจที่ท่านเห็นอกเห็นใจพวกเขาผมก็มีเมตตาธรรมเพราะผมเป็นชาวพุทธผมเห็นเด็กถูกคลื่นซัดเข้าสู่ฝั่ง ผมเห็นการดิ้นรนหนีตายของพวกเขามา แม้แต่เขามาอยู่ในประเทศไทยผมก็เมตตาสงสาร ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโรฮิงญาไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอุยกูร์หรือไม่ว่าจะเป็นกลุ่มใดก็ตามแต่ที่ทะลักเข้ามาสู่ประเทศไทยก็ยากที่จะสกัดกั้นบัดนี้นั้นเขาไม่ได้อยู่แค่ภาคกลางเขาอยู่ภาคเหนือภาคอีสานหากท่านได้ติดตามสถานการณ์อย่างได้ผมได้ติดตามอยู่ท่านจะทราบว่า เขาโตเร็วเกินกว่าที่เราคิด นั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็ต้องตระหนักว่านะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะปกป้องเป็นหัวข้อที่เราควรจะพูดหรือไม่ เราจะแก้ไขอย่างไรหรือเราจะปล่อยให้เป็นไปตามปกติของมัน แน่นอนแล้วครับว่าวิถีชีวิตของโลกนั้นมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปณวันหนึ่งทั้งโลกใบนี้ทั้งโลกพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเข้าไปสู่เป็นศาสนาเดียวกัน มันก็พร้อมที่จะเป็นอย่างนั้น คำว่าอัตลักษณ์ก็ดี คำว่าคุณธรรมก็ดีคำว่าศาสนบัญญัติก็ดี มันล้วนแต่เป็นคำที่ขณะนี้บัญญัติอยู่ใน รัฐธรรมนูญของประเทศไทยและโดยเฉพาะฉบับที่กำลังร่าง ก็กำลังจะเป็นอย่างนั้น ผมมาพูดท่านเพื่อให้ท่านได้สติได้ยั้งคิดได้ท่านดูถึงความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในโลกใบนี้และในประเทศไทย พี่น้องชาวพุทธที่เคารพครับ ท่านเป็นสื่อมวลชน ที่มาอยู่ณที่นี้ท่านจะช่วยปกป้องพระพุทธศาสนาของเราอย่างไร ท่านจะช่วยส่งเสริมพระพุทธศาสนาอย่างไร ลำพังพวกผม และคน คณะที่ทำงานกันอยู่ในขณะนั้นขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นชายนิรันดร์ก็ดีถึงจะอยู่ในสื่อมวลชนหรือในองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมเรามีกำลังเพียงน้อยนิดและไม่สามารถจะทำสิ่งที่เราคิดได้ไปไกลเหลือเกิน มันก็เลยกลายเป็นยากลำบากก็คงจะเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนนะครับที่จะต้องช่วยกันส่งเสริมช่วยกันปกป้องพระพุทธศาสนาของเราที่ผลไตเติ้ลนำให้ท่านเห็นภาพว่าโลกนี้กำลังมีการเปลี่ยนแปลง ประเทศไทยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงนี้ชีวิตของพวกเรานั้นท่านยังมีอายุน้อยอยู่ท่านจะเห็นไม่เกินยี่สิบปี แต่ถ้าเผื่อหลังจากนั้น มันอีกเรื่องหนึ่งผมคงไม่อยู่ดูกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงหรอกเพราะผมอายุสูงมากพอสมควรแล้ว แต่ผมก็อยากจะเห็นสิ่งที่มันดีงามเกิดขึ้นก็คือพุทธศาสนาอย่างรากฝังลึกในประเทศไทยให้สมกับว่าเรามี เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นชาวพุทธเราจะทำไงให้เราเข้มแข็งเราจะทำไงให้เรากล้าหาญทำไงให้บรรพบุรุษของเราเนี่ยเกิดความมั่นอกมั่นใจว่าพวกเราได้ทนุถนอมรักษาพระพุทธศาสนาของเราให้ยั่งยืนอยู่ในประเทศไทย นับเป็นพันๆปีที่พุทธศาสนาอยู่ในดินแดน สุวรรณภูมิแห่งนี้ตั้งแต่เราเป็นอาณาจักรไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรละโวไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรสุโขอาณาจักรอะไรก็ตามแต่รวมจนทั้งเป็นราชอาณาจักรตั้งแต่กรุงสุโขทัยเป็นราชธานีสู่กรุงศรีอยุธยาสู่กรุงธนบุรีจนทั้งถึงกรุงรัตนโกสินทร์ปัจจุบัน เรามีพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติมาโดยตลอด แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่บอกนั้นเป็นตัวเลขที่เกิดขึ้นแต่เราจะรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ได้แค่ไหน ให้เกิดขึ้นแม้สิ่งที่เรากำลังพูดกันอยู่ในเวทีปัจจุบันก็คือ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทำไมไม่บัญญัติพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติเป็นในลงในรัฐธรรมนูญ ในอดีตที่ผ่านมานั้นพระมหากษัตริย์ไทยเป็นองค์อุปถัมภกและได้ประกาศตลอดเวลาที่ทุกรัชกาลบอกว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาตินั่นคือกฎหมายที่ออกในสมัยสมบูรณาญาสิทธิ์ที่วาจาของพระมหากษัตริย์นั่นก็คือออกมาเป็นกฎหมายนั่นเอง แต่ตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าเป็นต้นมานั้นเราก็อยากจะเห็นคำเนี่ยบัญญัติในพระพุทธศาสนา เราอยากเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในพุทธศาสนา พี่น้องชาวพุทธที่เคารพครับมาตราหนึ่งบอกเอาไว้อย่างชัดเจนว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ นั่นหมายถึงเป็นหนึ่งเดียวแบ่งแยกไม่ได้แต่ท่านกำลังดูสิครับว่าภาคใต้จวนจะแบ่งหรือยัง ไม่กี่ปีท่านอาจจะเห็นว่าปัตตานีดารุสลามเกิดขึ้นในสามจังหวัดสี่อำเภอภาคใต้ ชีวิตพวกเราเนี่ยเห็นแต่เขาจะไปหรือไม่ไปเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะเกินพออยู่แล้วประชากร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอะไร คนชาวไทยมุสลิมที่อยู่ที่นั่นที่เป็นคนที่เคยอยู่ดั้งเดิมมานั้นเขาเป็นคนดี มีศีลธรรมรู้จักมักคุ้นกับชาวพุทธอย่างดีเขาก็ต้านไม่ไหวเพราะฉะนั้นพอถึงเวลาหนึ่งก็จะหลุดไปนั้นคำว่าประเทศไทยในมาตราหนึ่งที่บอกว่าราชอาณาจักรหนึ่งเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้มันกำลังจะถูกแบ่งจริงหรือไม่ หรือในประเด็นที่สองที่บอกว่าประเทศไทยมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขท่านคงเห็นนะว่านั่นคือสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่สถาบันศาสนาอยู่ในมาตราไหน เราก็อยากเห็นเกิดสักมาตราหนึ่งว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติถ้าเบอร์บัญญัติไว้สักมาตราหนึ่งว่าประเทศไทย มีพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติเราก็จะพอใจพี่น้องชาวพุทธที่เคารพครับผมคงไม่มีเวลาที่จะพูดมากนักเพราะผมมาพูดนำและกล่าวต้อนรับท่านใช้เวลามากเกินไปชานิรันดร์เตือนผมแล้วว่าหมดเวลาผมก็จำเป็นที่จะต้องลงจากเวทีไป พี่น้องชาวพุทธที่เคารพครับถึงเวลาที่เราจะต้องรวมมือร่วมพลังกันและในนามขององค์กรเครือข่ายชาวพุทธแห่งประเทศไทยซึ่งรวมกันห้าสิบสามองค์กรคราวนี้เรารวมกันนะห้าสิบสามองค์กรท่านใดองค์กรใดที่ยังไม่ได้รวมมาบอกกับผมหรือบอกชายนิรันดร์หรือบอกคุณธีระเพื่อจะร่วมเป็นองค์กรที่เพิ่มมากขึ้นท่านลืมไปว่าท่านเป็นสมาชิกสภาสตรีแห่งชาติเนี่ยครับมีวัตถุประสงค์เพื่อดูแลพุทธศาสนาท่านก็เป็นสมาชิกของเรานะครับสภาสตรีแห่งนี้นะครับก็เป็นสมาชิกส่วนหนึ่งขององค์กรเรามีหลากหลายต่างคนต่างมีภารกิจของตัวเองแต่มารวมกันในภารกิจพระพุทธศาสนานั้นองค์กรใดที่มีวัตถุประสงค์ที่จะคุ้มครองปกป้องดูแลพุทธศาสนามาเป็นสมาชิกได้ทั้งหมดไม่จำเป็นว่าจะต้องชื่อพระพุทธศาสนาชื่ออะไรก็ได้เราจะรวบรวมท่านเอาไว้คราวนี้ห้าสิบสามองค์กรในระยะเวลาสองปีแห่งการก่อตั้งอาจจะ สามสี่ ปีข้างหน้ามีเป็นพันองค์กรนี่คือผนึกกำลังที่ยิ่งใหญ่เป็นครั้งแรกของประเทศไทยเราเพิ่งตั้งมาสองปีและครั้งนี้ก็เป็นการจัดเสวนาครั้งแรกขององค์กรเครือข่ายชาวพุทธประเทศไทยโดยให้องค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมเป็นผู้จัดขึ้น ขอต้อนรับท่าน ผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับท่านก็รู้จักกับผมคุ้นเคยกันมานานทำงานด้วยกันทางด้านศาสนาเหมือนกันนะครับแล้วก็ร่วมเป็นร่วมตายในหลายเรื่องของงานพระพุทธศาสนาแล้วก็ขอต้อนรับพี่น้องสื่อมวลชนซึ่งมาร่วมชุมนุมอยู่ที่ณที่นี้ขอต้อนรับท่านสมาชิกองค์กรเครือข่ายชาวพุทธและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่เวทีเสวนา เรื่องการปกป้องและส่งเสริมพุทธศาสนาขอให้ท่านได้ติดตามรายการต่อไปขอบพระคุณครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะท่านประธานเครือข่ายองค์กรชาวพุทธแห่งประเทศไทยค่ะพลเอกธงชัยเกื้อสกุลค่ะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมดร.ชวีรัตน์เกษตรสุนทรได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ด้านบนเวทีขอกราบเรียนเชิญค่ะ สอบถามด้านล่างนะคะ